ปีนี้ มูซันคิง ติดลูกให้เห็นแล้วนะครับ แต่ก็ติดน้อยมากนะครับ เพราะว่า เราไม่เข้าใจ นิสัยหรือเข้าใจเขาเองนะครับ เพราะว่าทุเรียนมูซันคิงเขาจะ ปรับน้ำยังไงเราไม่เข้าใจนะครับ เราไปให้น้ำมาก <laughs> หลุดร่วงไปเยอะนะครับ โอ้ยเสียดายนะครับ เราไปดูคลิปมากเกินไปนะครับ ไปเชื่อคนอื่นมากนะครับ ให้น้ำมากกลับหลุดร่วงหมดนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่ลูกเองนะครับ โอ้ตามจริงอ่ะถ้าเราไม่ให้น้ำมากก็จะติดเยอะอยู่ครับ อันนี้ก็ ติดพอได้ชิมอยู่มั้งครับ เพราะว่า อยู่กับเรานานแล้วนะครับ เจอฝนด้วยนะครับ หนึ่งลูกสองลูกนะพวงนี้ได้สอง แล้วก็สามนะครับ สี่ ห้า หกเจ็ด โอ้เยอะอยู่เด้แปดถึงจะเป็นเป็ดเราก็เอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้ชิมนะครับ เราไม่เคยได้กินเลยนะครับมูซันคิงนะครับ ต้นก็ไม่เคยเห็น เห็นครั้งแรกก็คือต้นของเจ้าของนะครับ มาปลูกเองนะครับ ผลมันก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ เห็นครั้งแรกคือที่สวนเจ้าของเองนะครับ แล้วจะได้ชิมก็จะได้ชิมของเจ้าของเองอีกนะไม่เคยชิมไม่ได้เคยได้กินเลยนะครับ อยู่ให้ได้ชิมบ้างเด้อ <laughs> ยังไงก็อยู่ไว้ให้ชิมบ้างเด้อ เพราะว่าครั้งแรกเลยนะครับ ถ้าจะได้ชิมก็ชิมของเจ้าของนี่แหละครับ เพราะว่ามูซันคิงนี่เขามีราคานะครับ เราก็ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ เราก็ปลูกกินเองเลยนะครับ ได้ชมสมนะครับ ลูกโตวันโตคืนนะครับ อยู่กับเรานานแล้วลูกเนี้ยรุ่นแรกนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ นี่รุ่นที่สอง หลุดร่วงหมดนะครับ เพราะว่าเราให้น้ำเยอะนะครับ เราไปดูคนอื่นมากนะครับ เขาบอกว่ามูซันคิงให้น้ำมากชอบน้ำมากเราก็เลยใส่น้ำเลยนะครับร่วงเลยนะครับทีเนี้ย เราไปเชื่อคนอื่นมากนะครับ แต่ก็ ดีนะครับ ที่เราจะได้รู้ว่าน้ำมากยังไงก็ร่วงนะครับ ถ้าน้ำพอดีหรือน้ำน้อยติดดีนะครับ น้ำมากหลุดร่วง ปีนี้ต้องได้กินนะครับมูซันคิงนะครับ ถ้าได้กินก็กินปีนี้แหละครับ ครั้งแรก ครั้งแรกเลยแหละจะได้ชิมนะครับ ขอให้ได้ชิมนะครับ